ได้เลยครับผมจะเขียนบทความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเกี่ยวกับวายุเอ็กซ์เพรส Wind Express ในรูปแบบบรรยายต่อเนื่องเป็นย่อหน้า โดยจะไม่ใส่หัวข้อภาษาไทยแต่จะเล่าเป็นบทความเต็มๆแบบเดียวกับที่คุณเคยขอไว้ครับ วายุเอ็กซ์เพรสหรือ Wind Express เป็นชื่อที่สะท้อนถึงภาพลักษณ์ของการเดินทางที่รวดเร็ว ทันสมัยและเต็มไปด้วยพลังเหมือนกับสายลมที่พัดแรงผ่านภูมิประเทศได้อย่างอิสระไม่มีสิ่งกีดขวาง ชื่อนี้สามารถสร้างความรู้สึกตื่นเต้นและมีพลังแก่ผู้ฟังได้ตั้งแต่แรกยิน จึงเหมาะสมอย่างยิ่งกับการใช้เรียกขบวนรถไฟความเร็วสูงในอนาคตที่ประเทศไทยกำลังพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างกรุงเทพมหานครไปยังหัวเมืองใหญ่ภาคเหนือ ภาคอีสานหรือแม้แต่การเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ความหมายของคำว่า วายุ ซึ่งสื่อถึงพายุหรือลมแรงผนวกกับคำว่า Express ที่หมายถึงความด่วนความไวและประสิทธิภาพทำให้ชื่อเต็มของโครงการนี้มีพลังดึงดูดและน่าจดจำอย่างยิ่ง แนวคิดของวายุเอ็กซ์เพรสจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อขบวนรถไฟ แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ใหม่ในการคมนาคมของไทยที่ต้องการยกระดับระบบขนส่งสาธารณะสู่มาตรฐานสากล ระบบรถไฟความเร็วสูงถือเป็นเทคโนโลยีที่หลายประเทศให้ความสำคัญ เพราะช่วยประหยัดเวลาลดการพึ่งพารถยนต์ส่วนตัวลดมลภาวะทางอากาศและสร้างโครงข่ายเชื่อมโยงเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน การที่ไทยเลือกชื่อที่ทรงพลังเช่นนี้มาใช้กับโครงการจึงเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ที่การเดินทางไม่ใช่แค่ความสะดวกแต่เป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนา ภาพลักษณ์ของวายุเอ็กซ์เพรสยังสอดคล้องกับแนวทางการออกแบบรถไฟความเร็วสูงทั่วโลกที่เน้นรูปทรงเพรียวลมทันสมัย สะท้อนความเร็วสูงสุดที่อาจแตะ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงเครื่องยนต์ที่เบารางที่มั่นคงและตารางเวลาเดินรถที่แม่นยำสิ่งเหล่านี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ทำให้ผู้คนสามารถเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ หรือโคราชไปกรุงเทพได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ลดระยะทางที่เคยเป็นอุปสรรคให้กลายเป็นโอกาสที่จับต้องได้ อีกหนึ่งมิติที่สำคัญคือผลทางเศรษฐกิจ การมีระบบวายุเอ็กซ์เพรสจะทำให้เมืองใหญ่และเมืองรองเชื่อมถึงกันได้อย่างราบรื่น ส่งผลให้การท่องเที่ยวการลงทุนและการขนส่งสินค้าเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ธุรกิจท้องถิ่นสามารถเชื่อมกับตลาดใหญ่ได้รวดเร็วขึ้น เกษตรกรสามารถส่งผลผลิตสดใหม่เข้ากรุงเทพได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถนั่งรถไฟจากสนามบินหลักตรงเข้าสู่เมืองท่องเที่ยวโดยไม่ต้องเสียเวลาบนถนนที่แออัด สิ่งเหล่านี้คือผลลัพธ์ที่สะท้อนถึงชื่อ Express ที่ไม่ได้หมายถึงความเร็วในการเดินทางเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงความคล่องตัวของเศรษฐกิจโดยรวมด้วย วายุเอ็กซ์เพรสยังเป็นโครงการที่ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลก เพราะประเทศที่มีระบบรถไฟความเร็วสูงมักถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้าและมีการวางแผนการพัฒนาที่ยั่งยืน การใช้ชื่อที่ทรงพลังเช่นนี้สามารถสร้างแบรนด์ของชาติให้มีความน่าสนใจ ไม่เพียงแต่ต่อคนไทยแต่ยังต่อสายตาชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวหรือทำธุรกิจ ตัวชื่อมีความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เข้าใจได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทำให้สามารถใช้ประชาสัมพันธ์ในระดับนานาชาติได้อย่างไม่ยากเย็น ด้านวัฒนธรรมวายุเอ็กซ์เพรสยังสะท้อนความเป็นไทยในเชิงสัญลักษณ์ เพราะคำว่า วายุ มาจากรากศัพท์สันสกฤตที่พบในวรรณคดีไทยและศิลปะการแสดงหลายแขนง ลมและพายุถูกเปรียบเปรยถึงพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และมีอิสระ การนำคำนี้มาใช้ในโครงการขนส่งแห่งชาติ จึงเป็นการเชื่อมโยงรากวัฒนธรรมเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ทำให้ชื่อดูมีมิติไม่ใช่แค่คำทับศัพท์ตะวันตกแต่มีความเป็นไทยซ่อนอยู่ด้วย นอกจากความหมายและสัญลักษณ์วายุเอ็กซ์เพรสยังสะท้อนถึงความหวังของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเห็นประเทศไทยพัฒนาเทคโนโลยีการขนส่งให้ทันสมัยเหมือนประเทศญี่ปุ่น จีนหรือยุโรปการได้ใช้รถไฟความเร็วสูงที่ปลอดภัย สะดวกและราคาเข้าถึงได้จะทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าประเทศกำลังเดินหน้าไปข้างหน้าอย่างแท้จริง และไม่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังในยุคโลกาภิวัตน์ โครงการวายุเอ็กซ์เพรสอาจต้องเผชิญความท้าทายหลายด้าน เช่นงบประมาณมหาศาลการก่อสร้างที่ซับซ้อนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมและการวางระบบการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ แต่หากสามารถก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ได้ ก็จะกลายเป็นรากฐานสำคัญที่เปลี่ยนแปลงประเทศในระยะยาว ความสำเร็จจะไม่เพียงสร้างความสะดวกสบาย แต่ยังเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เสริมสร้างความภาคภูมิใจและเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาแห่งอนาคต วายุเอ็กซ์เพรสจึงไม่ใช่เพียงชื่อของรถไฟหรือระบบการขนส่ง แต่คือภาพฝันและความหวังของสังคมไทยที่กำลังแสวงหาวิถีการเดินทางใหม่ที่รวดเร็ว ปลอดภัยและทันสมัยชื่อที่สะท้อนถึงพลังของธรรมชาติผสมผสานกับเทคโนโลยีมนุษย์ จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าที่จับต้องได้จริง เมื่อถึงวันที่โครงการนี้สำเร็จ วายุเอ็กซ์เพรสจะเป็นมากกว่ารถไฟความเร็วสูง แต่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศไทยสามารถก้าวสู่มาตรฐานใหม่ของการพัฒนาได้อย่างภาคภูมิ